I'll be bigger than the ocean.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ แซนกับเพื่อนๆเนี่ย จะไปทริปฮาวายกัน เดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋าล่วงหน้าก่อนดีกว่าเผื่อมีอะไรขาดเหลือเนาะจะได้ซื้อทัน เริ่มจาก ใส่เสื้อผ้าเข้าไปก่อนนะคะไซส์กระเป๋าที่แซนเลือกเนี่ยก็จะเป็นไซส์ 28 นิ้ว ไว้สำหรับเดินทางต่างประเทศเดินทางไกลๆนะคะ ก็จะจุของได้เยอะ แล้วก็สามารถซื้อของฝากด้วย ตั้งใจว่าจะไปซื้อช็อกโกแลตนะไส้แมคคาเดเมียอร่อยมาก นี่ใส่เสื้อผ้าเข้าไปเลย พับเตรียมไว้แล้ว มีทั้งชุดไปเที่ยว ไว้เดินเล่นชายหาดก็มี ชุดว่ายน้ำก็ไม่ลืมนะ นี่ไงชุดว่ายน้ำ โอ้ ไม่ให้ดูดีกว่า แล้วก็ พวกชุดนอนใส่ไว้ตรงนี้ เสื้อผ้าเอาหมวกไปด้วย เผื่อเอาไว้ แล้วก็ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ สนุปปี้เอาไว้กอดก่อนนอน กระเป๋าเราใหญ่ไม่เป็นไร ดูสิใส่สนุปปี้ได้ทั้งตัวเลยเห็นไหม อ่ะพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเช็คก่อนนะของครบหรือยัง เอากระเป๋า shopping bag ไปด้วยดีกว่าเผื่อช้อปปิ้งนี้เราเอาปิดไว้ข้างบนนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาได้ อันนี้จะเป็นขอเกี่ยวนะ เกี่ยวได้เลยตรงนี้ ง่ายนิดเดียว ลืม เราต้องใส่อันนี้ก่อนสิแหม ตายละ ของเราจะได้ไม่หล่น นี่เป็นสายรัดของ โอเค แล้วก็ปิดอันนี้ทับ จริงๆตรงนี้ก็มีช่องซิปนะคะ สามารถใส่ของอะไรได้อีก แต่ว่าเดี๋ยวขอไป หามาเพิ่มก่อน กระเป๋าเหลือแน่นอน มาฟังต่อมา นี่ก็เปิด อันนี้เอาไว้ใส่พวกของ กระจุกกระจิกทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่เสื้อผ้า ฝั่งนี้เนี่ยจะรับแรงกระแทกได้ดีกว่า หมายความว่ามันจะไม่ค่อยกระแทก นี่เลย แว่นตาค่ะ ลองใส่ให้ดู โหมืดจัง มองไม่เห็นอะไรเลย ใครปิดไฟ อ๋อ สว่างแล้ว มา ไป โอเค เก็บแว่นก่อน แว่นตา นี่ item ถ้าไปกับเพื่อนพวกนายจะชอบปาร์ตี้กันเสียงดัง เราก็จะมีอันนี้ไว้อุดหูฟัง ไม่ได้ยินอะไรเลย เอาว่าเอาไว้ฟังเพลงก่อนนอนด้วยค่ะ ชุบ ต่อมา นี่นะ เก็บ กล้อง สำหรับคนใจร้อน ถ่ายปุ๊บได้รูปปั๊บ มีฟิล์มไปสำรองด้วย และอันนี้สำหรับภาพหมู่ แล้วก็เซลฟี่ค่ะ ต่อมาไปทะเลใช่ไหม ครีมกันแดดขาดไม่ได้นะคะ ปกป้องผิว และนี่ก็คือ หวีทุกวัน ผมจะได้นุ่มสลวย มีอะไรอีกนะ นี่เป็นคนขี้เมื่อย เอาไว้ทา หาคนทาให้อยู่ตอนนี้ แล้วก็อันนี้เป็นครีมล้างหน้า มาร์คผมนะคะ ต้องเอาไปด้วยขาดไม่ได้ แล้วก็เป็นเครื่องสำอาง ลิปสติก ลิปสติกนี่เอาไปเยอะมากตามสไตล์ผู้หญิง 7 วัน 7 สี ลืมไปว่าเราจะไปทริปทั้งหมด 7 วัน แต่ว่าก็จะมีวันเดินทาง 2 วันเนาะ แล้วก็พักผ่อนเที่ยวกับเพื่อนๆ 5 วันเต็มเลย นี่เลยขาดไม่ได้ Jo Malone กลิ่น English Pear and Freesia นะคะ กลิ่นประจำตัว หมดแล้วก็ต้องซื้อใหม่ วิตามินค่ะ เพื่อความงาม กินทุกวัน นี่เครื่องประดับ เวลาคิดอะไรไม่ออกก็มุกไว้ก่อนนะคะ เข้าได้กับทุกชุดแน่นอน ต่อมา นี่ของคู่กายนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นอะแดปเตอร์ Universal นะคะ ใช้ได้กับทุกประเทศทั่วโลก พกตัวเดียวชัวร์ อ้าว นี่เรายังมีตัวนี้เหลืออยู่ เอาไปด้วย บ้าถ่ายรูป 2 แพ็ค และนอกจากหูฟังแล้ว เราก็จะมีตัวนี้ ปิดจมูก ไม่ใช่ เอาไว้ปิดตานะ เอาไว้ปิดตาแบบนี้ บางทีเนี่ย เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าโรงแรมที่เราไปพัก มีอะไรบ้างที่ทำให้เรานอนไม่หลับ อาจจะมีแสงเหนือ แล้วก็ นี่ ขาดไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นแว่นตาดำน้ำ ต้องดำน้ำแน่นอนอยู่แล้ว ไปถึงฮาวายเนาะ จะพลาดได้ยังไง อันนี้เล็กๆนะคะ เอาขึ้นเครื่องได้ ไม่เกิน 32,000 มิลลิแอม ตม.ไม่ว่าเรา อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะคะ เอาไปด้วย แล้วก็เผื่อฉุกเฉิน จะเป็นพวกยา ต่างๆที่เอาไว้เผื่อเราไม่สบายเพื่อนไม่สบายอะไรอย่างนี้ เป็นผู้หญิงต้องเตรียมพร้อม ขาดอะไรอีกนะ นี่เลย ไอเทมจากญี่ปุ่น ซื้อมาเอาไว้ปิดตานะคะ ออยทาผิว อันนี้นี่บำรุงผิวแล้วก็ หมดแล้วล่ะ ที่เหลือก็เป็นพวกสบู่แชมพูอะไรพวกนี้แหละค่ะ แต่คิดว่าเราต้องไปซื้อของเพิ่มนะ น่าจะไม่พอแหละเท่านี้ เสื้อผ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราไปซื้อเอาที่นู่น เราจะได้มีของที่ระลึกกลับมาด้วย กระเป๋าก็ยังเหลือๆ เดี๋ยวไปหาอะไรที่ เดี๋ยวต้องไปทำ list ก่อนค่ะว่าจะต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่า นี่แล้วก็ปิดกระเป๋า ลืมอีกแล้ว ลืมรัด นี่นะคะ รัดเข็มขัด ชึบ แล้วก็ปิดเข้าไป ตรงนี้เลย เอาโต๊ะไปด้วยไหม ไม่ใช่ เรียบร้อย เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีอะไรโผล่มาหรือเปล่า โอเค ปิดกระเป๋ากันเลย ปิดไว้ก่อน แล้วถ้าซื้ออะไรเพิ่มเนี่ย เราก็ค่อย เปิดใหม่ ไม่เป็นไร ใส่เพิ่ม ได้แล้ว โอเค พร้อมออกเดินทางค่ะ ยัง เดี๋ยวต้องไปซื้อของเพิ่มก่อน แล้วเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะกระเป๋าเดินทางสำหรับท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะคะ เรามีให้เลือกทั้งหมด 4 ไซส์เลย ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมเราได้ที่เว็บไซต์ www.bagfirstthai.com ค่ะ